คัมแบ็กพรีเมียร์ลีกสเปอร์ปาดหน้าผียืมแวร์เนอร์กลับมาฟาดแข้งติโมแวร์เนอร์ครับอดีตกองหน้าของเชลซีฮะล่าสุดครับคัมแบ็กกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งโดยเป็นทางด้านไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับได้ยืมตัวมาเล่นจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้ฮะแวร์เนอร์มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะยืมตัวมาเล่นในตลาดเดือนมกราคมนี้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นสเปอร์ที่ปาดหน้าแมนยูแล้วก็ได้ตัวแวร์เนอร์เนี่ยกลับมาลงเล่นนะครับสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ครับก็การที่มีแวร์เนอร์เข้ามาก็จะมาช่วยเกมรุกที่ไม่มีซอนเฮงมินอย่างน้อยก็ประมาณเจ็ดนัดในฟุตบอลอังกฤษเนื่องจากว่าซอนเฮงมินเนี่ยติดภารกิจช่วยทีมชาตินะครับซึ่งอดีตดาวยิงของเชลซีครับก็ต้องบอกว่าเขาผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนที่เคยค้าแข่งกับเชลซีครับการกลับมาที่อังกฤษอีกครั้งของกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยย้ายกลับไปอยู่บุนเดสลีกากับไลป์ซิกเนี่ยผลงานส่วนตัวดีขึ้นนะครับแต่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนครับตลอดการลงเล่น สิบสี่ เกมรวมทุกรายการเนี่ยแวร์เนอร์ยิงไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็รายงานเนี่ยระบุว่าสเปอร์ครับปาดหน้าแมนยูในการคว้าตัวแวร์เนอร์กลับมาล่าตะข่ายในอังกฤษได้โดยแมนยูเนี่ยมีการพูดคุยกับแวร์เนอร์ก่อนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คาดว่าแมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็งครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้ครับไลป์ซิกกับสเปอร์เนี่ยสะสางเงื่อนไขต่างๆได้แล้วทั้งเรื่องของค่าตัวการทำสัญญายืมตัวแล้วก็ออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์หน้าด้วยผ่านการเจรจาไปได้ด้วยดีนะครับก็คาดว่าแวร์เนอร์นะครับน่าจะออกจากแคมป์ของไลป์ซิกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับแล้วก็เดินทางมาที่ลอนดอนเพื่อเจรจาก่อนเปิดตัวกับสเปอร์ในที่สุดนะครับเดี๋ยวรอดูภาคสองของติโมแวร์เนอร์นะครับก็อาจจะเป็นร่างเทพก็ได้เพราะว่าถ้าใครจำกันได้นะครับนักเตะอย่างโมซาลาห์ครั้งหนึ่งเคยมาไม่รุ่งกับเชลซีครับแต่ว่ากลับมาลิเวอร์พูลในภาคสองเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะฮะแวร์เนอร์เคยไม่รุ่งกับเชลซีเหมือนกันครับกลับมาสเปอร์รอบนี้ก็อาจจะแจ้งเกิดอีกครั้งจนได้สัญญาซื้อขาดก็เป็นไปได้ก็ต้องรอดูฟอร์มของติโมแวร์เนอร์กันด้วยเป็นกองหน้าที่ไม่ชอบ วี เอ อาร์ เลยเพราะว่าเขาเนี่ยล้ำหน้าบ่อยนะครับก็หวังว่ามาสเปอร์แล้วจะแจ้งเกิดได้รวมถึงโชว์ผลงานดีกลับไปติดทีมชาติเยอรมันในการลุยยูโรที่เยอรมันจะเป็นเจ้าภาพด้วยสำหรับติโมแวร์เนอร์นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ